สวัสดีค่ะ พบกับช่องคนอีสานอาหารบ้านๆ อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีเมนูอร่อยอร่อยแล้วก็หาทานยากด้วยนะคะ ตอนนี้ไม่ค่อยเห็นมีใครทำขายนะคะ ก็คือขนมจีนซาวน้ำค่ะ เรามาดูวัตถุดิบของเราเลยนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นกะทิค่ะ ใช้หัวกะทินะคะ สับปะรดค่ะ กุ้งแห้งค่ะ ขิงอ่อนค่ะ พริกสดค่ะ มะนาวค่ะ กระเทียม ขนมจีนของเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปหั่นกระเทียม ซอยขิงนะคะ แล้วเราไปเตรียมกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเรามาเริ่มกวนน้ำกะทิก่อนนะคะ เปิดไฟเบาๆ นะคะ ไฟไม่ต้องแรงค่ะ แล้วเราก็จะมาเติมน้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ให้เค็มปะแล่มปะแล่มนะคะ แต่เวลาทานก็มีเป็นพริกน้ำปลานะคะ เติมได้ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้กะทิเรามีไอขึ้นมานิดๆ ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาใส่แป้งมันกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้กะทิเราก็ผุดๆ แล้วนะคะ แล้วเรามาเติมแป้งอเนกประสงค์ คือแป้งข้าวโพดอะค่ะ เพื่อให้น้ำของเราเข้มข้นขึ้นนะคะ ค่อยๆ เติมค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้พอนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ เราไปเตรียมส่วนอย่างอื่นกันเลยนะคะ ค่ะ ขนมจีนซาวน้ำเราพร้อมเสิร์ฟนะคะ เมื่อกี้วิดีโอตัดไปค่ะ เลยไม่ได้ดู ของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ กุ้งแห้งค่ะ ไข่ต้มค่ะ สับปะรดค่ะ ขิงซอยนะคะ กระเทียมค่ะ ก็หน้าตาจะประมาณนี้เลยนะคะ ขนมจีนซาวน้ำค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ เมนูเด็ดๆ ติดตามได้ที่นี่ ออกอากาศเวลาประมาณเที่ยงตรงตามเวลาในประเทศไทยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ